สวัสดีครับ
สวัสดีครับชัดทอครับ
วัน คลิปนี้เราจะมาคุยกันเรื่องซื้อกล้องวันเปิดตัวหรือรอราคาลงดี
อืม อ่า
ทีมไหนครับ
แม่อยู่ตรงหน้าขนาดนี้แล้ว
วันเปิดตัวสิ
เออต้องซื้อวันเปิดตัวสิ อ่ะมาซื้อกล้องวันเปิดตัวหรือรอราคาลงดี
นั้นเรามาพูดถึงข้อดีของการซื้อวันเปิดตัวก่อนดีกว่า
ครับผม
อย่างแรกนะครับ
ครับ
เราได้ขิงชาวบ้านว่าเราซื้อก่อน
ครับก็จริง ก็จริงก็เป็น privilege ของคนซื้อ
เห็นปะ
day one ก็จะได้ขิงคนอื่นเขาก่อน ซึ่งขนาดเรากันเองยังโดนขิงได้เลย
ใช่
อืม
ผมก็จะมนุษย์แบบ day one แบบ 10 โมงเช้าอ่ะ
อ่าคือพอเขาวางขายปุ๊บเราหยิบมาเลย
ใช่เราจะวิ่งไปร้านแล้วก็ซื้อเลย
อ่า
เป็นคิวแรกของร้าน
ครับผม
เพื่อให้เราไม่โดนขิงกันง่ายๆซึ่งมันมีข้อดีอย่างอื่นอีกไหมเวลาที่เราซื้อของ day one
จริงๆ Day 1 พี่รู้สึกว่าถ้าเราใช้ตั้งแต่ Day 1 ประสบการณ์การใช้เราเหมือนกับว่าเราจะแก้ปัญหาของกล้องตัวนั้นได้เร็วกว่าคนอื่นหมายถึงว่าคนอื่นเขาก็ต้อง
แต่ถ้าเราไม่ได้ใช้อ่ะเราก็จะไม่เจอปัญหาไง
ก็ใช่
ถูกป่ะ
ก็ใช่แต่ว่าบางอย่างบางเทคโนโลยีอ่ะมัน
เราก็อยากเรียนรู้ใหม่
เราอยากรู้มันให้เร็วกว่าคนอื่นอย่างเช่นว่ากล้องรุ่นใหม่มีสีแบบใหม่
ๆอืม
สีแบบใหม่เนี่ยบางกล้องบางตัวมันไม่ต้องใช้ไฟล์ RAW อีกแล้วมันสามารถใช้ JPEG ทำงานได้เลยเงี้ยการที่เรามี
อืม อืม
option เพิ่มตั้งแต่ช่วงแรกๆเลยมันก็ช่วยให้งานเราหลากหลายขึ้น
ครับ
ทำงานสนุกขึ้น
อืม
ส่วนใหญ่มันพี่ว่า Day one มันเป็นเรื่องของความสุข
มากกว่า
อืม
แล้วก็จะมีในเรื่องของโปรโมชั่นเปิดตัวมักดีค่อนข้างจะดี
ใช่
เหมือนกันค่อนข้างดีนะครับอย่างเช่น
ใช่
Canon
Canon จะได้มาพร้อมกับ
C Express Type B
CF Express ใช่การ์ดมาเลยซึ่งการ์ดแพงมากตัวถูกสุดที่เจอยัง3,000เลย
ใช่ครับแล้วก็มีจะได้ประกันเป็น2ปีด้วยมั้ง
อืม ใช่
แล้วก็มีอะไรกันมีเคสปะอ๋อแต่เคสเหมือนต้องซื้อพร้อมกับเลนส์
ต้องใช่ต้องซื้อพร้อมกับเลนส์
L นะครับอย่าง Sony A7 Mark 5
อืมได้กระเป๋า
ได้กระเป๋า PGY Tex
ใช่ที่เป็นอัลฟาเลย
ผม เป็น Alpha Edition ก็จะเป็นของพิเศษนะการที่มักจะได้
ใช่ อืม
และโดยปกติแล้วว่าเวลาที่มันเปิดตัวในช่วงสักต่ำๆก็ต้องมีสัก
ครับ อืม
4-5 เดือนอะ
อืม
ราคามันจะไม่ตกเว้ย
ใช่ใช่
แบบยังไงเขาพยายามแบบทำให้ราคามันแข็งมากที่สุดในช่วงจะเซว่าครึ่งปีแรกอะ
อืม
ราคามันจะไม่ตกเลย
ใช่ครับ
นะกันซึ่งแต่มันก็จะมีข้อเสียไว้สำหรับคนที่ซื้อ
ใช่
Day one
อืม
อย่างแรกเลยคือ
ดอยครับคือ
ก็ถามว่าดอยไหมมันดอยการใช้ไปแล้วอะผมว่ามันโอเคนะ
มัน คือถ้าอันเนี้ยต้องถามก่อนว่าซีเรียสเรื่องดอยไหมเพราะว่าอย่างเราอ่ะเราสามารถหาเงินคืนจากมันได้ด้วยการซื้อ Day one
ก่อน ก่อนมันดอย
ใช่ก่อนมันดอยเราสามารถปั้นเงินจากมันจนเรารู้สึกว่าเราไม่เคยดอยกล้องตัวไหนเลยเพราะว่าเราหาเงินได้จากมัน
อืม อืม
แต่ถ้าใครซีเรียสว่าแบบโอ้มันราคามันดอยรู้สึกไม่คุ้มค่าเลยอะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะไม่ได้รู้สึกว่าต้องซื้อ
คือถ้ามันคนที่ไม่ได้เอาไปหาเงินได้อาจจะเป็นคนที่ซีเรียสตรงนั้นแต่ส่วนใหญ่คนที่ซื้อ
Day one อืม ใช่
Day one จะเป็นคนอย่างที่พี่หินบอกอะคือคนซื้อเพราะว่าความสุข
อืม ใช่ใช่
ไม่ค่อยซีเรียสเรื่องราคากันเท่าไหร่
ใช่ครับ
นะครับแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คืออันนี้แชร์นะกัน
อืม
ส่วนตัวไม่ค่อยได้เจอเพราะรู้สึกว่าจิ้มรุ่นดีทุกรุ่น
อืม
คือซอฟต์แวร์จะไม่ค่อยเสถียร
อ่า
คืออาจจะมีจุบจิบจุบจิบบ้างแต่ ผมว่ากล้องอ่ะน้อยแต่สมมติอะไรเซมือถือนะกันเฟิร์มแวร์ไม่ค่อยจะเสร็จกันหรอก
อืม อ่าใช่จะว่ากล้องไม่เจอก็ไม่ได้กล้องอย่างเงี้ยอาจจะไม่เจอแต่ว่าถ้าเป็นกล้องเล็กๆที่มันต้องใช้ซอฟต์แวร์ทำงานหนักๆอย่างพวก action อะไรพวกเนี้ยกล้อง action กล้องที่มันต้องใช้การประมวลผลเยอะๆใช่
เยอะก็อาจจะมีบ้าง ที่จะเจอปัญหานั้น
ใช่
นะครับ
ครับผม
แล้วอ่ะเราถ้าเรารอ
ถ้าเรารอใช่ไหม
ราคาก็จะ drop ลงมา
ต้องบอกว่าถ้าเรารอได้นานเท่าไหร่เรายิ่งได้ราคาที่ถูกลงเท่านั้นแต่ก็ต้องยอมรับนะว่าเทคโนโลยีมันก็จะถอย
ถูกลงเท่านั้น ใช่อันนี้ผมแชร์นะกันอย่าง
อืม
Sony A7 Mark IV ที่ผมใช้งาน
อืม
ที่ไม่ได้เอามาวันนี้นะครับ ราคาวันเปิดตัวอยู่ที่ 82,990 ทีนี้ในวันนี้ถามว่ามือหนึ่งขายกันเท่าไหร่
900ก็ อืม โอ้
ประมาณ 5 ปลายปลาย
พี่เห็นห้าพี่เห็น57อยู่
57อ่ะเรียกใช่ว่าราคาหน้าร้านไม่ได้รวมโปรโมชั่นพิเศษอยู่ประมาณ
อืม
61,000 62,000 ประมาณเนี้ย
อืม
ถามว่าเทียบเวลา 4 ปีกับเงิน 20,000อ่ะที่เรารอมันคุ้มไหม
โอ้คุ้มนะคือเอา condition ของเราก่อนคือเราเอามันมาทำงาน
เราได้เงิน
เราได้เงินซึ่ง2ปีที่ว่านั่นคือเราได้เงินเกินค่าตัวมันเออ4
4 ปีนะ
ปีที่ว่าเราได้เงินมา
ลงมา 20,000 บาทอ่ะ
เราได้เงินมาเกินค่าตัวมันอยู่แล้วเท่ากับว่าตอนเนี้ยจะเรียกว่าเช่าใช้ยังไม่ได้เลยเพราะว่าเราได้เงินเกิน
อืม อืมอืมอืม
ค่าตัวมันไปอีก
ครับ
เพราะงั้นเนี่ยแต่ว่าสมมุติว่าเราซื้อที่ไม่ใช่ day one ใช่ไหมเราซื้อวันเนี่ยประมาณ60,000กว่าบาทตีซะว่าแบบทุกคนไม่พยายามไขว่คว้าเลยนะคือได้มา60,000ถ้วน
อืม อืม
พี่ว่า A74 เนี่ยมันยังใช้ได้อีก3-4ปีสบาย
ก็คือจนกว่า Mark 6จะมาพูดตามตรง
ๆใช่
เออ
ซึ่ง3-4ปีถ้าเป็นคนทำงานก็ยังไงก็สบาย
อืม
หาเงินได้สบายอยู่แล้ว
แต่ผมแค่รู้สึกว่าส่วนตัวนะกันเป็นคนอาจจะมี budget ในการซื้อกล้องประมาณนึง
อืม
เราเลยรู้สึกว่าแค่ 20,000อ่ะกับเวลารอที่ประมาณ4ปีอ่ะ
อืม
นั่นคือโอกาสที่คุณจะใช้คือคุณจ่ายแค่ 5,000 บาท
อืมใช่
มันคุ้มจริงๆหรอสำหรับผม
อืม
บางคนอาจจะรู้สึกว่ามันคุ้มเพราะเรารู้สึกว่าเราจ่ายน้อยลงเรามี budget ในการซื้อกล้องเท่านี้ก็โอเคครับแต่ส่วนตัวอาจจะรู้สึกว่ามันไม่ค่อยได้คุ้มขนาดนั้นเท่าไหร่
อืม อืม
แต่ในช่วงแบบอ่ะสักปีนึงมันก็จะชอบมีโปรโมชั่นเช่นปกติถ้าซื้อช่วงแรกใช่ไหม
อืม
ก็จะแบบผ่อน 0% 10 เดือนแต่ถ้าผ่านไปสักปี
ใช่
2 ปีอาจจะเป็น 0% 24 เดือน 36 เดือน
อืม
มันก็จะยืดอายุแบบในการที่เราผ่อนในแต่ละเดือนให้มันน้อยลง
อืม
และที่สำคัญคือพอผ่านสักผมว่าในปีแรกอะยังไม่ค่อยนิ่งเท่าไหร่แต่พอแบบเกิน
อืม
1 ปีอะซอฟต์แวร์ค่อนข้างจะนิ่งและประมาณสักปีครึ่งปีที่2อะก็อาจจะถ้ามีการแข่งขันเยอะครับมันจะมีฟีเจอร์ใหม่ๆเพิ่มเข้ามา
อืม ใช่ใช่
ทำให้กล้องตัวนั้นเหมือนมัน refresh มันน่าสนใจอีกครั้งหนึ่งนั่นเองนะครับ
อืม ครับ
ประมาณนั้นแล้วก็ข้อเสียของการรอผมว่าหลังๆก็ไม่ได้มีอะไรมากขนาดนั้นก็คือขิงเพื่อนไม่ได้แหละ
อ่าใช่
ไม่ได้มีอะไรแบบเป็นที่จะต้องแล้วก็ถ้าคุณเป็นคนทำงานอาจจะเป็นเรื่องค่าเสียโอกาสแต่เนี่ยผมว่าคุณก็เทรดเองได้ว่าเฮ้ยมันคุ้มกันที่คุณต้องจ่ายเพิ่มอีกประมาณหนึ่งไหมเอ้ยกับขอกลับไปนิดนึงข้อเสียของการซื้อวันแรก
อืม อืม อื
คือคุณจะซื้อ day one ใช่ป่ะ คุณอาจจะซื้อแพง
อืม
ผมกล้าพูดว่าผมไม่ชอบโปรโมชั่นที่แบบสมมติเกินสัก 3 เดือนแล้วลดมาเป็นหมื่นอ่ะอันนี้ผมรู้สึกว่ามันไม่แฟร์กับคนซื้อทุกคนเว้ย
ที่สุด อืมใช่
มันแค่ผมรู้สึกว่าคุณก็ขายไม่ออกคุณก็อยากระบายของอะไรประมาณนี้นะครับ
อืม ซึ่งไม่ต้องร้อนรนขนาดนั้นคนรออยู่ <laughs> มันมีคนรอซื้อแหละ
อันนี้ถ้าคุณไม่ใช่แบบคุณต้องการ day one อะไรเงี้ยก็เป็นข้อมูลกันเอาไว้นะกัน
ครับผม
นะครับถามสุดท้ายแล้ว
อืม
ถ้าเป็นพี่หินเป็นท่านโดยปกติแล้วไม่นับอีตัวเนี้ย
อ่ะ
พี่คิดว่าพี่เป็นคนแบบไหน
คนแบบไหนอ่ะพี่
รอราคาลงหรือว่าซื้อวัน day one
ถ้าเอาเหตุผลเข้าว่า
อืม
พี่ก็คงรอให้ราคาลง
อืม
เพราะว่าต้องบอกว่าเทคโนโลยีกล้องมันไม่ได้เหมือนสมัยก่อนที่เราซื้อย้อนไม่ได้อะ
มันก้าวกระโดด อืม
คือพี่ต้องยอมรับว่ามือถืออะมันซื้อย้อนยากมากเทคโนโลยีมือถือมันเร็วมาก
อืม อืม
แต่กล้องอ่ะตอนเนี้ยภาพนิ่งอ่ะเรากล้าถอยไป2-3ปีได้สบายๆเลยเราซื้อย้อนกลับไปแบบ
อ่า
R8 อย่างเงี้ยได้เราซื้อย้อนกลับไป
อ่า
Z6 Mark 2
ครับ
ก็ยังถ่ายรูปได้ดี
อืม
หรือเราย้อนกลับไปเป็นพานา S5 ตัวแรกอาจจะโฟกัสยากหน่อยแต่คุณภาพรูปก็ดีมากๆมันยังย้อนได้กล้องมันสามารถซื้อย้อนปีได้ในถ้ามัน
ครับ อ่า
match กับงานเราแล้วนะ
อ่า
มันย้อนปีได้เพราะงั้นถ้าเอาเหตุผลเข้าว่าพี่จะเป็นคนที่รอราคามันได้เท่าที่เรามั่นใจแล้วว่าเราจะหาเงินจากมันได้เท่านั้น
ไหว อ่า
แล้วเราค่อยซื้อแต่จะ
ครับ
day one ก็ต่อเมื่อมันเป็นกล้อง emotion
อืม
อย่างตัว R6 Mark 3เนี่ยกล้อง emotion
อืม
ยิ่งได้เร็วยิ่งดี
อย่าใช้คำว่า day one เลยมันเขาขายกันมาเป็นเดือนละรู้เพิ่งมาเอา
ก็ใช่ก็เพิ่งเอาสมมติแบบกล้องเป็นแบบ Ricoh GR4
อันนี้ไม่ได้อันนี้คือซื้อตอนที่ไหวประมาณนั้นนะครับ
ใช่ ใช่ถ้าได้แบบ Ricoh GR4 เนี่ย
อืม
แล้วอยากได้ Day 1ไหมอยากได้
อืม
เพราะรู้สึกว่ามันเป็นกล้องที่ยิ่งได้เร็ว
emotion
ยิ่งได้เร็วยิ่งดียิ่งใช้ยิ่งรู้สึกคุ้ม
อืม
แปลว่ายิ่งใช้มันนานเราจะยิ่งรู้สึกว่ามันคุ้มค่ามากเท่านั้นไม่ได้อยู่ที่ว่าจ่ายเงินไปเท่าไหร่
อืมครับ สุดท้ายผมก็อยากจะบอกว่าซื้อเมื่อพร้อม
ครับ ครับใช่ครับ
คือ เงินถ้าคุณพร้อมเรื่องเงินแล้วคุณไม่ลำบาก
อืม
ผมมาซื้อตอนนั้นแต่สำหรับผมแล้วอ่ะผมเป็นคนที่รู้สึกว่ากล้องแต่ละตัวผมคำนวณค่าเสื่อมมาอยู่แล้ว
ใช่ อืม
ผมก็จะซื้อ day one ไปเลยเพราะเรารู้สึกว่ายิ่งเราใช้งานคือผมจะเป็นคนเปลี่ยน day one ใช่ป่ะ
อืม
สมมุติว่าผมใช้สักอ่ะวันเนี้ยผมขาย A7 Mark 5ได้เรียงรวม50,000
อืม
ผมขาดทุนไป 30,000 ใน 4 ปียิ่งผมซื้อช้าผมก็จะยิ่งขาดทุนต่อเดือนแพงขึ้น
อืม อืม
เพราะว่ามันจะยิ่งแบบค่าเสื่อมมันจะยิ่งนู่นยิ่งนี่เข้าไปอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่า
ก็เป็นข้อมูลส่วนตัวนะกันก็คือผมจะมีโอเคเราพอเราอยู่วงการกล้องใช่ป่ะเราจะมี
ครับผม
planning ประมาณนึงอยู่แล้วแหละว่ามันจะออกกันเมื่อไหร่
อืม ใช่
เราก็จะเตรียมเงินช่วงนั้นไว้แล้วก็ซื้อ
อืม
day one แล้วก็ขายเพื่อให้โอกาสขาดทุนมันน้อยที่สุดนั่นเองนะครับ
ใช่ครับ
ประมาณนั้น
ครับผม
อื่นๆก็ไม่น่ามีอะไรแล้วป่ะถ้ามีเทคนิคที่อยากแชร์นะกันก็อาจจะเป็นปกติแล้วก็จะเซลล์ในช่วงประมาณสัก
อืม อืม
6 เดือนขึ้นไป
อ่าใช่ถ้าเทคนิคของพี่เลยนะคือถ้ามีกล้องใน segment นั้นอยู่แล้วแล้วอยากอัปเกรดอัพให้เร็วที่สุดแต่ถ้าอยากเข้าขบวนไม่จำเป็นต้องเข้าเร็ว คือถ้าไม่มีกล้องในซีรีส์นั้นเลยแล้วอยากเข้าอ่ะเข้าจังหวะที่มีตังค์พอก็ได้เออแล้วอยากจะขยับไป
ครับ
generation ถัดไปมันจะเจ็บตัวน้อยลง
ใช่
อืม
แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือแนะนำว่าซื้อตอนเซลล์เช่น11 11 12 12 หรืองานแฟร์ต่างๆอย่างพวกเราอย่างผมแล้วกันก็จะไปแฟร์คือพูดตามตรงครับงานกล้องเนี่ยมันจะมีประมาณ2เจ้าที่ทำ
ใช่ อืม
แล้วก็ทำเจ้าละ2ครั้งต่อปีก็คือ Big Camera ซึ่งจะมี
ใช่ใช่ Big Pro Day
Big Pro Day Big Pro Day ก็คือช่วงปลายปีก็คือประมาณช่วงเดือน9อะไรประมาณนี้ครับแล้วก็ช่วงต้นปีเมษาจะเรียกว่า
อืม ครับ
Big Festival
อืม
แล้วก็จะมีของ Zoom Camera ก็จะเป็น Zoom Camera Fair แล้วก็
อืม
เรียงเลขกันไปเรื่อยๆนั่นเองนะครับก็จริงๆคลิปนี้ไม่ได้มาโปรโมทแฟร์อะไรแต่
ครับผม อืม
29 มกราคม
อืม
จัด Zoom Fair ครั้งที่ 23 เกียรติเวกมัย
ครับผม
ก็สามารถไปดูข้อมูลเพิ่มเติมกันได้นะกันไม่ได้เงินจาก
ครับผม
Zoom ในคลิปนี้
ครับผมอีกแล้วสินะ
แต่เรารักกัน
อืม
นะครับก็ประมาณนี้แหละเทคนิคในการซื้อให้คุ้มแล้วก็ในความคิดเห็นของเราว่าควรซื้อ
ครับผม
Day 1 หรือว่าควรซื้อตอนที่มันราคาลงคุณเป็นคนแบบไหนคิดเห็นอย่างไรมาพูดคุยกันได้
อืม ได้ครับคอมเมนต์ไว้ได้ข้างล่างเลย
เพราะแต่ละคนก็มีความคิดในการซื้อกล้องไม่เหมือนกันแหละก็ต้องอยากให้มาแชร์กันนะกันว่าแต่ละคนเป็นคนลักษณะแบบไหน
ใช่ ครับผม
แต่นี้แอบแชร์ไปคุยมา
อืม
เขาบอกว่าคนที่ซื้อ Canon อ่ะ
อืม
ไม่ค่อยจองเว้ย
ใช่ walk in เยอะเท่าที่ฟังมาคือ walk in คือกลายเป็นว่าร้านอะเอาสต็อกเข้ามาตอนแรกพอไม่มีจองร้านก็เอาสต็อกเข้ามาไม่ได้เยอะเออแต่พอเอาเข้าจริงแล้วอะของก็ไหลเรื่อยๆนะอืม
ใช่ ไม่กล้า แต่ในขณะที่โซนี่จะเป็นคนลักษณะที่เหมือนเขารู้อยู่แล้วว่าเขาจะซื้ออ่ะเขาก็อยากมั่นใจเขาก็จองไว้ก่อนอ่ะอันนี้ก็จะเป็นแต่ละค่ายที่มีความแตกต่างกันเวลาที่คุณจะซื้อ
อะเขาก็จองไว้ ใช่
Day 1 แต่ Ricoh จองนะครับ
ครับผม Ricoh ต้องจอง
เพราะว่าเดี๋ยวมี
อ่า
GR4 HDF มา GR4 Monochrome มา
ใช่ ครับผม
ก็คิดว่าน่าจะขายดีก็สามารถไปจองได้ที่
Snapshot นะครับ Fortune Town ชั้น2ทักไปที่เพจก็ได้ทักไปที่เพจก่อนว่าถ้ามาแล้วทักบอกผมหน่อยนะครับผมอยากจองอะไรก็ไปบอกเขาได้
ครับ เมื่อคืนผมเพิ่งรู้ว่ามี LINE @ Snapshot
มีบอกเลยว่า Snapshot ช่วยเหลือทุกคนมากทุกคนสามารถเข้าถึงร้านได้อย่างง่ายดาย
ใช่ ใช่นะครับหรือไปหน้าร้านได้3สาขาแล้วก็นั่นแหละจริงๆเราก็คนกลางเนาะ
ครับผม อืม
ก็ฝากทั้ง Snapshot ทั้ง Big Camera Zoom Camera ก็เรารักกันครับ3ร้านนี้
Camera Zoom Camera ครับผมเอาละร้านอื่นนะ
ไม่รู้จัก
จบเลย